Get to the Point เปิดสัปดาห์ด้วยมุมมองการลงทุนและภาพรวมเศรษฐกิจ กับทวีศักดิ์ เผ่าพัลลภ
ครับ Get to the Point สัปดาห์นี้นะครับเราก็จะมีแค่สองประเด็นหลักๆนะครับต้องบอกว่าตอนนี้พวกเรากำลังทั้งทีมนะครับกำลังดูเรื่องของกลยุทธ์ในปีหน้ากันอยู่นะครับก็จะมีประเด็นสองอันนะครับที่เราดูเนี่ยเป็นพิเศษเลยนะครับที่จะเป็นจุดสำคัญที่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนนะครับของสินทรัพย์ต่างๆได้หลายตัวเหมือนกันนะครับก็เลยอยากจะ มาแชร์ในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์สไลด์นะครับก็ คือสองประเด็นนี้นะครับก็คือเรื่องของสหรัฐนะครับก็อันนี้คุยกันมาต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเรื่องของ เศรษฐกิจบ้านเขานะครับกับเรื่องของ เฟดนะครับ Central Bank เขาเนี่ยจะมีทิศทางอย่างไรนะครับนี่จะเป็นจุดที่สำคัญที่สุดถัดไปก็จะเป็นเรื่องของประเทศจีนนะครับนอกจากจะสำคัญกับราคาหุ้นจีนเองเนี่ยต้องบอกว่าก็จะมีผลกับเศรษฐกิจโลกพอสมควรเช่นเดียวกันนะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดู หุ้นนะครับกับสินทรัพย์ต่างๆนะครับก็สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็เป็นบวกนะครับในแง่หุ้นโลกบวกสัก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าหุ้นจีนที่มาบวกแรงช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็กลายเป็นว่าสัปดาห์ที่แล้วลดลงไป สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเราเห็นการติดเชื้อโควิดที่แรงขึ้นพอสมควรนะครับแล้วก็เห็นการประท้วงในหลายๆจุดนะครับ ส่วนสินทรัพย์ประเภทตราสารหนี้นะครับก็ยังทำได้ดีนะครับ bond yield ปรับลดลงต่อนะครับก็ในทุก sector เนี่ยก็จะบวกหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูประเด็นหลักกันนะครับเริ่มจากเศรษฐกิจสหรัฐนะครับก่อนที่จะไปภาพยาวเราไปดูตัวเลขที่ประกาศออกมาในสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็จะมีตัว Composite พี เอ็ม ไอ นะครับที่เป็นการประกาศเบื้องต้นนะครับ ตัวเลขค่อนข้างแย่เลยนะครับออกมาที่ สี่สิบหกจุดสาม ต่ำกว่า ห้าสิบ เนี่ยก็ถือว่าเป็น indicator ว่าเศรษฐกิจสหรัฐ private sector เนี่ยชะลอตัวลงนะครับมีการหดตัวอยู่นะครับแล้วก็ สี่สิบหกจุดสาม เนี่ยมันก็ต่ำกว่าครั้งก่อนนะครับเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย สี่สิบแปดจุดสอง พอสมควรเลยนะครับ pace ของการปรับลดลงเนี่ยต้องถือว่าแรงนะครับแล้วก็ถ้าดูการปรับลดลงในช่วง หลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าแรงที่สุดครั้งหนึ่งเลยนะครับหลังจาก วิกฤต Hamburger Crisis เมื่อปี สองพันแปด สองพันเก้า นะครับ แต่ทีนี้อยากจะไฮไลท์ก็เหมือนเดิมเลยนะครับว่ามันยังมีความลักลั่นกันอยู่นะในแง่ของ ตัว indicator ที่เป็นลักษณะของ Survey Base นะครับอย่างตัว Composite พี เอ็ม ไอ ที่เราพูดถึงกันเนี่ยนะครับกับ actual data หรือว่าตัวเลขเศรษฐกิจจริงๆเนี่ยที่มันไม่ได้อ่อนตัวเร็วขนาดนั้นนะครับอันนี้เป็นความเข้าใจของเรานะครับว่า ด้วยความที่มีประเด็นความไม่แน่นอนค่อนข้างเยอะนะครับเวลาไปสำรวจ อย่างตัว พี เอ็ม ไอ เนี่ยไปสำรวจ Purchasing Manager เนี่ยเขาก็จะมีมุมมองที่อาจจะแย่เพราะว่าภาพมันคลุมเครือนะครับแต่ว่าตัวเลขเศรษฐกิจวันนี้เองเนี่ยมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับอย่างตัวเลขที่ประกาศออกมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเป็น Durable goods นะครับสินค้าคงทนของเดือนตุลาคมนะครับออกมาแข็งแกร่งมากนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับอันนี้ถ้าคูณ สิบสอง ลงไปเนี่ยเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งก็จะมาจากยอดคำสั่งซื้อพวกเครื่องบินนะครับแต่ถึงแม้ตัดตรงนั้นออกไปเนี่ยก็ยังถือว่าแข็งแกร่งมากๆอยู่เลยนะครับตัดเครื่องบินไปนะครับก็คือพวกกลุ่ม transport เนี่ยก็จะเป็นบวก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับยังดูดีค่อนข้างมากเลยนะแล้วก็จะมีตัวเลขที่เป็น capital goods นะครับก็คือ สินค้าทุนต่างๆนะครับเช่นพวกเครื่องจักรที่บริษัทเอาไปเพื่อที่จะลงทุนแล้วก็ผลิตสินค้าต่อเนี่ยนะครับ ก็แข็งแกร่งนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกนะครับ month on month เทียบกับเดือนที่แล้วนะครับที่หดตัว ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการลงทุนภาคเอกชนเองเนี่ยยังมีทิศทางที่ดีนะครับอันนี้ก็เข้าใจได้นะครับว่า ด้วยภาวะเงินเฟ้อที่สูงนะครับด้วยเรื่องของ deglobalization นะครับที่แต่ละประเทศพยายามจะดึงฐานการผลิตกลับมาประเทศตัวเองเนี่ยมันก็ต้องทำให้มีการลงทุนนะครับเรื่องสินค้าทุนตรงนี้เพิ่มขึ้นนะครับพอใส่ตัวเลขทั้งหมดนี้ล่าสุดเข้าไปนะครับกลายเป็นว่าประเมิน จี ดี พี แบบเบื้องต้นนะครับของไตรมาสสี่ของสหรัฐเนี่ยขยับขึ้นมาเป็นบวก หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใกล้ๆกับเทรนด์เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นว่าเศรษฐกิจสหรัฐยังไม่ได้อ่อนตัวลง เร็วขนาดนั้นนะครับอาจจะมีชะลอตัวลงไปบ้างนะครับ อีกอันนึงนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็คือเรื่องของการเปิดเผยบันทึกการประชุมของเฟดที่ประชุมกันเมื่อ ต้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับที่ผ่านมานะครับ จริงๆไม่ได้มีข่าวอะไรใหม่นะครับก็ สอดคล้องกับตอนที่พาวเวลออกมาแถลงนะครับว่า มีแนวโน้มที่จะชะลอการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับไม่ได้ปรับขึ้นแรงทีละ จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับตัวบันทึกการประชุมก็ส่งสัญญาณเช่นนั้นนะครับก็เป็นไปได้ว่าครั้งถัดไปคือเดือนตุลาเดือนธันวาคมเนี่ยอาจจะปรับขึ้นแค่ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าสิ่งที่ตลาดมองว่าอาจจะเป็นบวกนะครับแล้วก็ทำให้ bond yield ลงแรงเหมือนกันนะครับตัว yield สิบปีสหรัฐเนี่ยลงประมาณ สิบห้า basis point นะครับมาอยู่ที่ สามจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับถ้าดู peak ก่อนหน้านี้จะตกประมาณ สี่จุดสอง นะครับเบ็ดเสร็จก็ลงมา ห้าสิบ basis point แล้วนะครับลงมาแรงทีเดียวก็คือว่ามีส่วนหนึ่งของบันทึกเนี่ยนะครับพูดว่า various member นะครับ คิดว่าตัว ดอกเบี้ยระดับสูงสุดของวงจรนี้อาจจะต้องปรับขึ้นไปสูงกว่าการประเมินครั้งก่อนนะครับคราวที่แล้วเนี่ยประชุมเดือนกันยาที่เขามีการประเมินกันเนี่ยประเมินไปที่ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ สูงสุดนะครับหมายความว่าตัวดอกเบี้ยจะต้องขึ้นไปสูงกว่านั้นอีกนะครับแต่ว่าคีย์คือคำว่า various นะครับ ก่อนหน้านี้คนก็คิดว่าทุกคนใน member ของ เอฟ โอ เอ็ม ซี น่าจะเห็นตรงกันนะครับแต่ว่า various เนี่ยเป็นคำที่ ปกติเฟดไม่ค่อยใช้นะครับในบันทึกการประชุม อาจจะหมายความว่าจริงๆแล้ววันนี้ยังไม่ได้มี consensus นะครับยังไม่ได้มีความเห็นพ้องกันเท่าไหร่ว่าควรจะปรับ ระดับดอกเบี้ยสูงสุดไปมากกว่าการประเมินครั้งก่อนนะครับก็เลยทำให้ตลาดมองมุมนี้เป็นบวกนะครับอีกอันหนึ่งที่อาจจะมองเป็นบวกได้นะครับคือ ใน เอฟ โอ เอ็ม ซี member เนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำงานเองทั้งหมดนะครับเขาก็จะมี staff นะครับที่คอยมา support แล้วก็ทำวิเคราะห์ต่างๆให้นะครับ staff เองเนี่ยก็ประเมินนะครับวันนี้ขยับโอกาสของการเกิดเศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐนะครับขึ้นมาเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หมายความว่าโอกาสที่ปีหน้าเนี่ยการดำเนินนโยบายของเฟดเนี่ยจะ ผ่อนลงจะแผ่วลงเนี่ยก็ก็ก็เป็นไปได้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับก็จะกลับมาที่จุดหนึ่งว่าจริงๆถ้าดูบันทึกการประชุมก็เรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าดูการสื่อสารของเฟด นะครับแต่ละคนที่ออกมาพูดในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยกลายเป็นว่าค่อนข้างจะเห็นคล้ายๆกันว่าดอกเบี้ยนโยบายควรจะไปสูงสุดที่ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือมากกว่านั้น การประเมินทั้งก่อนอย่างที่เรียนของเฟด ที่เขาประเมินไว้คือ สี่จุดหก นะครับระดับสูงสุดเพราะฉะนั้นก็ต้องถือว่าอันนี้อาจจะเป็นข่าวร้ายเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าประชุมเดือนธันวาแล้วมีการปรับประมาณการตรงนี้ขึ้นไป นะครับ อันนี้ครับก็จะมาเน้นวันนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่เรามองเพื่อประเมินนะครับทิศทางของตลาดหุ้นเองแล้วก็สินทรัพย์หลายๆอย่างนะครับในปีหน้านะครับอันหนึ่งที่สำคัญก็คือภาพของเศรษฐกิจสหรัฐนะครับก็ต้องยอมรับว่า ด้วยเงินเฟ้อที่สูงมากปีนี้นะครับแล้วก็การปรับดอกเบี้ยขึ้นไปอย่างรวดเร็วแล้วก็สูงมากอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับในรอบหลายสิบปีเลยเนี่ยนะฮะก็น่าจะทำให้ เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยชะลอตัวลงแรงพอสมควรนะครับอาจจะเกิด recession หรือเศรษฐกิจถดถอยได้ได้เหมือนกันนะครับถ้าเป็นตามการประมาณการของ Bank of America นะครับแต่ว่าที่เราอยากจะ ไฮไลท์อย่างแรกนะครับก็คือเรื่องของการม้วนตัว ลงเนี่ยของเศรษฐกิจแน่นอนนะครับก็จะเป็นเป็นลบนะครับต่อหุ้นนะครับสินทรัพย์ประเภทหุ้นซึ่งวันนี้เองเนี่ยที่ลงไปหลักๆนะครับราคาหุ้นที่ลงไปเนี่ยมันคือเรื่องของ bond yield ที่ปรับขึ้นมานะครับมันยังไม่ได้สะท้อนเรื่องของอัตรากำไรที่จะปรับตัวลดลงนะครับหรือ risk premium ก็ยังไม่สะท้อนเท่าไหร่เลยนะครับอันนั้นเรื่องหนึ่งนะครับถัดไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของสินทรัพย์ประเภทตราสารหนี้นะครับพวก investment grade นะครับ เมื่อเราขยับเข้าใกล้ downturn ปีหน้าเข้าไปมากขึ้นทุกทีเนี่ย ตัว investment grade bond จะน่าสนใจมากขึ้น นะครับทั้งในแง่ yield level ปัจจุบันเองเนี่ยที่มันปรับขึ้นมา ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ในแง่ของความเป็น recession hedge นะครับหรือเป็นตัวที่ช่วยป้องกัน ความเสี่ยงจากเงินเฟ้อจากจากภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับคือถ้าเกิดถดถอยจริงปีหน้าเนี่ย เฟดเผลอๆอาจจะต้องชะลอการปรับขึ้นดอกเบี้ยหรือหรือถ้าจำเป็นถดถอยหนักๆเนี่ยอาจจะต้องปรับลดดอกเบี้ยด้วยซ้ำไปนะครับทีนี้ก็จะเห็นว่าทั้งในแง่ของ yield level นะครับก็น่าสนใจทั้งในแง่ของความเป็น recession hedge ก็น่าสนใจ นะครับ yield level ก็หมายถึงเรื่องของ income ที่เราจะได้เยอะนะครับ recession hedge หมายความว่า yield มีโอกาสจะลง มันจะมี price return เข้ามาด้วยจะเสริมกับ return ที่เป็น income ทำให้ total return ของบอนด์ปีหน้าเนี่ยอาจจะดูมากอาจจะดูน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับเราก็มีการขยับนะครับเพิ่มตัว investment grade bond มาแล้วช็อตหนึ่งนะครับเมื่อสักเดือนสองเดือนที่ผ่านมานะครับเรากำลังจะเล็งที่จะปรับขึ้นไปอีกนะครับเพื่อให้มันขยับเข้าไปใกล้ๆ neutral มากขึ้นจากมุมมองตรงนี้นะครับแต่ก็ต้องเรียนนะครับว่า มันจะมีประเด็นหนึ่งที่ยังต้องกังวลคือเรายังไม่ชัดเจนว่าเงินเฟ้อนะครับสหรัฐถึงแม้เดือนล่าสุดจะออกมาอ่อนตัวหน่อยนะครับแต่เดือนถัดไปเนี่ยยังไม่รู้มันจะอ่อนตัวต่อเนื่องนะครับหรือกลับมาแรงขึ้นอีกนะครับมันอาจจะมีความที่เงินเฟ้อเนี่ยมันอาจจะดื้อแล้วแล้วลงไม่ได้ง่ายๆนะครับคล้ายๆกับที่มี Fed Official คนหนึ่งนะครับพูดสัปดาห์ที่แล้วก็คือเป็น Kansas City Fed นะครับก็พูดถึงเรื่องของการที่ ตัว spending ของ consumer อเมริกานะครับหรือภาคเอกชนเนี่ยอาจจะค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับเพราะว่ามี saving ในระดับค่อนข้างสูงนะครับ ก็นะครับก็เป็นที่มาว่าความผันผวนของบอนด์จะยังอยู่นะครับแต่ถ้ามองข้ามไปไกลนิดนึงปีหน้าทั้งปีเนี่ยเราเชื่อว่าบอนด์เป็นสินทรัพย์ที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เรื่องของความผันผวนที่พูดถึงเนี่ยนะครับก็คือการที่เศรษฐกิจอเมริกาอาจจะม้วนตัวลงอย่างค่อยเป็นค่อยไป นะครับที่คนบางส่วนคิดว่า recession อาจจะเกิดครึ่งแรกของปีหน้าเลยเนี่ยถ้าเกิดมันมาช้ากว่านั้นเนี่ยตัวตัว bond yield ก็อาจจะไม่ได้ลงแรงๆนะครับก็เลยกลับมาโชว์กราฟซ้ายมือนิดนึงนะครับซอสของความแข็งแกร่งแหล่งของความแข็งแกร่งนะครับของเศรษฐกิจสหรัฐมาจากอะไรนะครับกราฟซ้าย ซ้ายบนนะครับก็จะเป็นเรื่องของ household debt นะครับหนี้สินภาคครัวเรือนของเขาเนี่ย ที่ต่ำที่สุดนะครับในรอบประมาณสักยี่สิบปี ขวาบนนะครับก็จะเป็นระดับอัตราการกู้ยืมของบริษัทนะครับใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่ไม่ใช่พวกแบงค์นะครับก็หลังจากโควิดที่กระทบนะครับอัตราการกู้ยืมเนี่ยเขาวัดเป็นจำนวนหนี้นะครับผ่านด้วยกำไรในส่วนของ อี บิทดา นะครับจะเห็นว่ามันก็จะแย่ในช่วงโควิดนะครับแต่พอกำไรฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ยอัตราส่วนหนี้ตรงนี้ก็กลับมาเป็นปกติคล้ายๆก่อนโควิดนะครับแล้วถ้าไปดูสัดส่วนของ หนี้ของภาค ของบริษัทนะครับที่อยู่ใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยอาจจะเป็นหนี้ระยะยาวนะครับค่อนข้างน้อยทำให้มีที่เป็น floating ที่ต้องปรับ การจ่ายดอกเบี้ยขึ้นตามดอกเบี้ยในตลาดที่มันสูงขึ้นเนี่ยเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเป็น fix นะครับ fix coupon fix ดอกเบี้ยเนี่ยถึงประมาณเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก่อนหน้านี้อาจจะเห็นประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นสัญญาณที่ดีของบริษัทในสหรัฐแล้วก็ถ้าดูกลุ่มแบงก์เองนะครับจากตัว regulation ที่เข้มงวดขึ้นวันนี้อัตราส่วนหนี้ก็ต่ำมากจริงๆนะครับ ทีนี้นอกจากบอนด์นะครับอีกอย่างที่อาจจะต้องดูก็คือเรื่องของ ค่าเงินนะครับ ค่าเงินเนี่ย พอถ้าเกิดปีหน้าเศรษฐกิจม้วนตัวลงนะครับแล้วก็ทางแบงก์ชาติของอเมริกาเริ่มที่จะ ชะลอการปรับขึ้นดอกเบี้ยหรือหยุดการปรับขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยนะครับดอลลาร์ที่เคยแข็งขึ้นมากๆนะครับในช่วงปีนี้นะครับจากเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยปีหน้าก็น่าจะมีการ consolidate นะครับมีการพักฐานไปอันนี้ก็อาจจะมี implication นะครับสินทรัพย์อย่างหนึ่งที่เราคิดว่าจะดูดีขึ้นมากเลยนะครับก็คือเรื่องของทองคำ ทองคำต้องบอกว่าปกติอย่างปีนี้ควรจะ perform ได้ดีนะครับในภาวะที่มีสงครามยูเครนรัสเซียนะครับในภาวะที่เงินเฟ้อสูงขนาดนี้แต่ด้วยความที่เฟดปรับขึ้นดอกเบี้ยแรงมากเนี่ย ดอลลาร์ก็เลยแข็งนะครับทองเนี่ยก็เลย perform ค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดดอลลาร์เนี่ยมันเริ่มแผ่วลงไปเนี่ยทองก็อาจจะกลับมาเป็นสินทรัพย์ที่น่าสนใจมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็พูดถึงประเด็นนิดนึงนะครับว่า ถึงแม้ตัว bond yield จะยังผันผวนนะครับถ้าเกิด say ว่าการประกาศเงินเฟ้อครั้งถัดไปเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเงินเฟ้อมันเด้งขึ้นมานะครับแล้ว bond yield เนี่ยมันมีการปรับขึ้นไปเพราะว่าสะท้อนว่าการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายของเฟดจะต้องเพิ่มขึ้นอีกเนี่ยเราคิดว่าตัว bond investment grade ในภาพรวมอาจจะไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าวันนี้กลายเป็นว่ายิ่งเงินเฟ้อสูงนะครับเฟดก็จะยิ่งส่งสัญญาณชัดเจนนะครับเพราะว่าเฟดรอบนี้ไม่อยากจะ repeat ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเมื่อ สี่สิบ ปีก่อนนะครับที่ปล่อยให้เงินเฟ้อพอมันดูเหมือนจะลงแล้วก็เริ่ม ผ่อนเบรกนะครับแล้วเงินเฟ้อมันกลับขึ้นมาใหม่ รอบนี้เฟดพยายามที่จะไม่ผิดอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งเงินเฟ้อออกมาสูงเนี่ยเฟดก็จะยิ่งเข้มขึ้นนะครับดอกเบี้ยระยะสั้นก็จะปรับเพิ่มขึ้นความเสี่ยงของ recession ปีหน้าก็จะมากขึ้นทำให้ถ้าดูเนี่ยตัว yield curve คือเอา bond yield ตัวยาวไปลบกับตัวสั้นเนี่ยมันจะยิ่งติดลบเยอะขึ้นนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยมันจะติดลบประมาณสักจุดเจ็ด เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับค่อนข้างลึกเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นหมายความว่าดอกเบี้ยตัวยาวๆเนี่ยมันจะถูกรั้งไว้นะครับด้วยความเสี่ยงของการเกิด recession ในปีหน้าถึงแม้เงินเฟ้อเนี่ยมันอาจจะเซอร์ไพรส์ระหว่างทางนะครับที่เราจะไปถึงปีหน้าก็ตามเพราะฉะนั้นก็เราคิดว่าตัว investment grade bond นะครับโดยเฉพาะตัว long term bond เนี่ยมันจะดูดีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถัดไปนะครับประเด็นสำคัญที่ทุกคนจับจ้องก็คือเรื่องของจีนนะครับข่าวที่สำคัญช่วงปลายสัปดาห์สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็คือการประท้วง นะครับการการที่ประชาชนจีนออกมาประท้วงเรื่องการทำล็อกดาวน์นะครับ จุดชนวนเริ่มต้นเนี่ยมาจากเหตุการณ์ไฟไหม้นะครับอันนี้น่าน่าจะเป็นเมืองนะครับที่ที่อยู่ใน มณฑลซินเจียงนะครับแล้วก็กลายเป็นว่า มีคนตายสิบคนนะครับแล้วก็คนก็เชื่อกันว่าที่คนตายสิบคนเนี่ยเพราะว่ามันมีมาตรการล็อกดาวน์นะครับรถดับเพลิงก็เข้าไปได้ไม่สะดวกนะครับแล้วก็การกั้นพื้นที่ต่างๆเนี่ยทำให้เกิดเสียชีวิตขึ้นแล้วก็มีการ เผยแพร่กันนะครับไปตามโซเชียลมีเดียของจีนนะครับแล้วก็กลายเป็นว่าไม่ใช่แค่ซินเจียงนะครับที่ออกมาประท้วงนะครับซ้ายบนเป็นที่ซินเจียงนะครับแต่ว่าภาพซ้ายล่างเนี่ย จะเป็นการประท้วงที่เกิดขึ้นในปักกิ่งนะครับเป็นเมืองหลวงของจีนเลยนะครับแล้วก็กลายเป็นว่า มีคนไปฟังเนี่ยก็มีการตะโกนเหมือนกันนะครับว่า บอกว่าให้สีจิ้นผิงเนี่ยลงจากตำแหน่งนะครับอันนี้ก็ เริ่มเป็นอะไรที่จริงๆไม่ได้เกิดภาพนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆในจีนนะครับภาพของการประท้วงนะครับภาพของการที่มีแรงต่อต้านทางด้านสังคมขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นภาพตรงนี้มันเริ่มชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าที่ทางการจีนเนี่ย ให้ความสำคัญกับการรักษาชีวิตคนอยากจะให้ตัวเลขคนเสียชีวิตเนี่ยน้อยสุด นะครับกลับกลายเป็นว่าคนจีนจริงๆเนี่ยตอนนี้อาจจะเริ่มทนไม่ไหวนะครับถูกล็อกดาวน์มากเกินไปแล้วก็อาจจะให้ความสำคัญกับเรื่องการใช้ชีวิตนะครับที่เป็นปกติมากขึ้นมากกว่านะครับมันโดยสรุปตรงนี้เองเนี่ยเราคิดว่าไอ้นโยบาย Zero COVID Policy เนี่ยมันเป็นนโยบายที่ไม่สามารถทำได้อย่างยั่งยืน นะครับถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันต้องผ่อนคลายมาเรื่อยๆนะครับ สีจิ้นผิงเนี่ยอาจจะหลังจากที่เพิ่งได้ ตำแหน่งนะครับประธานาธิบดีใน รอบถัดไปนะครับต่อตำแหน่งไปแล้วก็ มีการรวบอำนาจมากขึ้นเนี่ยพอเห็นการประท้วงอย่างนี้อาจจะพยายามคุมนะครับไม่ให้ คนเนี่ยมีแรงกระเพื่อมเผลอๆอาจจะทำนโยบาย Zero COVID เข้มขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าเราคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยในที่สุดเนี่ยมันเป็นนโยบายที่ไม่สามารถทำได้ยาวๆนะครับแล้วคงจะต้องมีการผ่อนคลายมาเรื่อยๆนะครับ ก็ เราเรามองคล้ายๆกับที่ Bank of America มองนะครับว่า มันก็จะเป็นข่าวร้ายในระยะสั้นนะครับจำนวนเคสของโควิดในจีนวันนี้พุ่งขึ้นไปแรงต่อนะครับหลังจากที่ ต้นเดือนนี้เองเนี่ยก็มีการผ่อนคลายนโยบายเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าตัวเคสเนี่ยมันก็กลับมาแรงขึ้นนะครับแล้วก็ภาคถ้าดูภาค service นะครับดู indicator ก็คือ ระดับของ ความแออัดของจราจรการรถติดเนี่ยนะครับจะเห็นว่าอย่างในปักกิ่งเองเนี่ยวันนี้รถติดน้อยลงเยอะนะครับก็แสดงเห็นเรื่องของภาค service sector เนี่ยมันมันต้องแผ่วไปเยอะพอสมควรแล้วนะครับ แต่ทีนี้ key มุมมองที่สำคัญของแบงก์อเมริกาเนี่ยนะครับก็คือคือเชื่อว่าสุดท้ายเนี่ยไอ้นโยบายเนี่ยมันต้องมีการผ่อนคลายมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็เขาเชื่อว่าหลังจากที่จะใช้นโยบาย Zero COVID นะครับมีผ่อนคลายมาบ้างนะครับหลังจากประกาศ ยี่สิบ มาตรการในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับแต่ว่าในภาพรวมเนี่ยในช่วงไตรมาสสี่ จนถึงครึ่งแรกของปีหน้าเนี่ย นโยบายคุมโควิดยังอาจจะมีความเข้มข้นอยู่แต่เขาเชื่อว่าในครึ่งหลังเนี่ยจะมีการผ่อนคลายนะครับอย่างชัดเจนขึ้น นะครับ ก็ทำให้นะครับ การ forecast จี ดี พี ของ Bank of America เนี่ยซึ่งก็เชื่อว่าเรื่องของนโยบายโควิดเนี่ยจะเป็นประเด็นหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับก็จะทำสูงกว่าเพื่อนพอสมควรนะครับเขามองปีหน้าเนี่ยจะเติบโต ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในแง่เศรษฐกิจจีนในภาพรวมเทียบกับปีนี้ที่ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะสังเกตได้ว่าจริงๆมันก็จะได้รับผลกระทบนะครับจากการชะลอตัวเศรษฐกิจทั่วโลกนะครับทำให้ตัว ตัวการส่งออกเนี่ยอาจจะติดลบ นะครับแต่ว่าถ้าในแง่ของอะไรที่เป็น domestic demand นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ consumption นะครับน่าจะโตดีที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ไปโตดีกว่าก่อนโควิดซะอีกนะครับปี สองพันสิบเก้าเนี่ยคือ หกจุดสาม แล้วก็เรื่องของ capital formation นะครับเป็น indicator ของการลงทุนภาคเอกชนเนี่ยนะครับก็จะเป็น สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบกับปี สองพันสิบเก้า ที่ สามจุดเก้า นะครับ ก็เป็นที่มานะครับที่เขา forecast เรื่อง จี ดี พี ที่สูงกว่าคนอื่นในตลาดนะครับ สุดท้ายนะครับทางการจีนก็โดยแบงก์ชาติก็มีการปรับลด Reserve Requirement Ratio นะครับประกาศเมื่อ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็จะเริ่มทำในวันที่ ห้า ธันวานะครับลดลง ยี่สิบห้า basis point นะครับแล้วจะทำให้เกิดการปลดปล่อยสภาพคล่องเข้ามาในตลาดจากกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยนะครับประมาณสัก ห้าแสน ล้านหยวนนะครับแต่ว่า ตรงนี้เองเนี่ยแบงก์อเมริกาก็เชื่อว่ายัง ยังไม่น่าจะช่วยเท่าไหร่นะครับประเด็นหลักตอนนี้คือ คนเนี่ย กังวลเรื่องโควิด รัฐบาลก็มีล็อกดาวน์นะครับทำให้การจับจ่ายใช้สอยการลงทุนต่างๆเนี่ยมันแผ่วไปเลย นะครับมันต้องแก้เรื่องของ นโยบาย Zero COVID นะครับแล้วก็ผ่านช่วงฤดูหนาวเนี่ยที่การติดเชื้ออาจจะหนักหน่อยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมีการฉีดวัคซีนโดยเฉพาะคนแก่นะครับให้ครอบคลุมมากขึ้นแล้วก็ในครึ่งหลังของปีหน้าเนี่ยสามารถ เปิดเมืองได้อย่างยั่งยืนนะครับตรงนี้เองเนี่ยถึงจะทำให้การเติบโตเศรษฐกิจของจีนเนี่ยกลับมา เติบโตชัดๆนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือว่าภาพของจีนนะครับที่จะกระทบหุ้นจีนเองเนี่ยอาจจะค่อนข้างเป็นลบในระยะสั้นนะครับแต่ว่า medium term คือเซว่าตั้งแต่ สักประมาณไตรมาสสองหรือครึ่งปีหลังของปีหน้าเป็นต้นไปเนี่ยภาพของจีนเนี่ยน่าจะดูดีขึ้นแล้วน่าจะเป็นตัวช่วย เศรษฐกิจโลกได้ระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจโลกใน developed market จะมีหลายๆจุดนะครับที่อาจจะชะลอตัวแรงจนถึงภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับ ในปีหน้านะครับ ครับวันนี้ก็จบประมาณนี้ครับทุกท่านสามารถติดตาม Get to the Point ได้ทุกวันจันทร์นะครับในช่อง EDGE Invest ครับ